เทศกาลแห่งแสงสว่างเริ่มแล้ว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยชวนสัมผัสเสน่ห์แห่งแสงสว่างจากอินเดียสู่ไทย ในงาน Amazing Thailand Grand Diwali Festival 2025 ฉลองยิ่งใหญ่มิตรภาพสองประเทศแน่นแฟ้น ได้รับเกียรติจากนายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย นางสาวฐาปณี เกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผู้บริหารหน่วยงานองค์กรหลายภาคส่วน ร่วมชมความงดงามของแสง สี ศิลปะ และดนตรี ที่ประดับไฟวิจิตรและเทคโนโลยีสื่อผสมตระการตา ยกระดับเวทีวัฒนธรรมสะท้อนมิตรภาพไทยอินเดีย ซึ่งเป็นการจัดงานนอกประเทศอินเดียที่ใหญ่ที่สุด เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติ พร้อมตอกย้ำภาพลักษณ์ประเทศไทย ในฐานะจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวอินเดีย จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคมนี้ ณ ถนนพาหุรัดและคลองโอ่งอ่าง กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา